بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องศรัทธาชนที่รักทุกคนครับ วันนี้ ผมมี สองหะดีษ หรือว่ามีหะดีษสองบทที่จะมา ฝากแล้วก็มามอบให้กับ พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ถ้าสองสอง หะดีษ สองบทนี้ถ้าพี่น้องเคยฟังมาแล้ว ก็คิดเสียว่าเป็นการตัซกีรฟะซักคิรฟะอินนัซซิกรอตังฟะอุลมุมินีน แต่ถ้าเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเราก็เป็นการเรียนรู้ นะฮะเพื่อ สู่สัจธรรม ในชีวิตนะครับ หะดีษแรกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่า วะมันซะละกะฏอรีกันยัลตะมิซูฟีฮิอิลมัน ซะฮะลัลลอฮุละฮูฏอรีกันอิลัลญันนะฮ์ เอากะมากาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษที่สองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า วะมันคอรจะฟีฏอละบิลอิลมิ กานะฟีซะบีลิลลาห์ ฮัตตายัรญิอ เอากะมากาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษสองบทนี้มีกล่าวใน ริยาดุศศอลิฮีน เป็นของอิหม่ามนะวะวีนะครับในบาบุลอิลม์ เราได้อะไรครับจากสองหะดีษนี้ หะดีษแรกนะฮะความหมายโดยสังเขป ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่า ผู้ใดก็ตามที่ ออกเดินทาง เพื่อแสวงหาความรู้ อัลลอฮ์ จะเปิดหนทาง ให้กับเขาไปสู่สวนสวรรค์อย่างง่ายดาย อิลมุ การเดินทางอิลมุแล้วก็ สู่สวนสวรรค์มาชาอัลลอฮ์ไฮไลท์ของหะดีษมีอยู่สามขั้นตอน ซาลากะ อิลติมาสุลอิลม์ ดุคูลุลญันนะห์ เดินทาง แสวงหา อัลอิลม์แล้วก็ได้เข้าสวนสวรรค์ หะดีษที่สอง วะมันคอรจะฟีฏอละบิลอิลมีใครก็ตามผู้ ผู้ใดก็ตามที่ ออกจากบ้านเขา ด้วยสาเหตุเพื่อ ศึกษาหาความรู้ เขาเหล่านั้น ตลอดระยะเวลาการเดินทางของเขาตั้งแต่เขาออกจากบ้าน แล้วก็ไปสู่การเรียนรู้นั้นน่ะ คานาฟีซาบีลิลลาห์ เขาจะอยู่ในช่วงเวลาการใช้ชีวิตที่ มีคุณค่ามากที่สุดเพราะอะไรฮะเขาจะอยู่ในหวงแหนของการฟีซาบีลิลลาห์ เขาจะอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ จนไหนฮะจนถึง จนอะไรจนกว่าฮัตตายัรเจจนกว่าเขาจะ กลับภูมิลำเนาของตัวเองอัลลอฮุอักบัร น้องๆเคย นึกได้นะครับช่วงที่ว่าน้องๆกำลังเรียนประถมช่วงที่น้องๆเรียนเรียนประถมแล้วก็เรียนมัธยมเนี่ยนะ ถ้าใคร เคยเข้ากิจกรรมลูกเสือหรือว่ายุวะก็ดีเนี่ยสมัยนี้เขาจะมียุวะชายอยู่ด้วยนะครับ น้องๆเคยทราบไหมครับว่าในกิจกรรมนักศึกษาลูกเสือเนี่ยเขาจะมีป้ายแดงอยู่ป้ายหนึ่งเล็กๆแล้วก็มาแปะที่ด้านซ้ายของนักเรียนใช่ไหมฮะ ช่วงช่วงช่วงประถมเนี่ยจะเขียนไว้ว่า เตรียมพร้อมใช่ไหมครับ เตรียมพร้อมอิสติดาด ว่าอาอิดดูถ้าในกุรอานเนี่ยเตรียมพร้อมแต่พอมาช่วงประถมมัธยมเนี่ย ก็จะมีป้ายแดงเหมือนกันเล็กๆอยู่ด้านซ้ายของลูกเสือ บอกว่า มองไกลใช่ไหมฮะก็คือว่ามองการไกล สองอย่างนี้ดีนะสอดคล้องกับอิสลามเลยอิสลามให้เตรียมพร้อม อิสลามให้มองการไกล แต่ขึ้นอยู่ที่ว่า เราเนี่ยจะมองไกลไปถึงไหน จะทะลุไปถึงไหนหรือการมองไกลของเราเนี่ยมันวกวนอยู่เฉพาะในโลกดุนยานี้เท่านั้นแล้วก็เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้ามาดูในหะดีษแรกนะครับที่เราได้อ่านเมื่อตะกี้เนี่ยที่เราได้กล่าวเมื่อตะกี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝากให้กับผู้ที่แสวงหาความรู้เนี่ยให้มีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลนะฮะให้มองการไกล มองการไกลไปถึงไหนครับ มาชาอัลลอฮ์ไปถึงสวนสวรรค์เลยนะครับซะฮะลัลลอฮุละฮูตะรีกอนอิลัลญันนะห์ ซึ่งเป็นการมองการไกลที่ศาสนิกอื่นไม่มีวันที่จะหาเจอได้เลย เพราะว่าการมองการไกลไปถึงสวนสวรรค์เนี่ยจะมองได้ก็ด้วยความรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับอิลมุลวะฮยีเท่านั้น ถ้าอิลมูของมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะมองการไกลไปถึงนั้นได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่น้องๆได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยอิสลามอิสลามแห่งหนึ่งที่มีอิลมุลวะฮยีปะปนอยู่ด้วย แล้วก็เป็นอิลมูที่นำร่องด้วยนะฮะจะนำร่องอิลมูต่างๆเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมองการไกลนะฮะ การที่เราเริ่มต้นณจุดนี้ซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เริ่มต้นนะฮะเพราะว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ ประถมอยู่แล้วเราเตรียมพร้อมตั้งแต่นู่นแล้วแล้วก็มามองการไกล ในช่วงของมัธยมพออันนี้เนี่ยก็คือจะมาใช้ชีวิตให้มันถูกต้องว่าจะมองการไกลอย่างไร ทีนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราได้รู้จักแล้วครับ เราเรียนวันนี้เพื่ออะไรฮะ นี่อิบติกออุมารฎอติลลาห์สู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์แต่ที่น่าหนักใจนะครับคืออะไรครับ วันนี้เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วอย่างอย่างสมบูรณ์แต่ที่มันหนักใจก็คือว่าเราจะรักษาสถานภาพของเราอย่างไรให้มันมั่นคงต่อไปว่าเรากำลังมองการไกลไปถึงสวนสวรรค์และก็จะรักษาสถานภาพของเราให้อยู่ในฟีซาบีลิลละห์อย่างไรตรงนี้แหละที่เป็นโจทย์ที่จะให้ทุกคนจะต้องหาคำตอบให้กับตัวเองครับว่าจะรักษาสถานภาพว่าให้อยู่ในฟีซาบีลิลละห์ตลอดระยะเวลาที่ฉันใช้ชีวิตตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็ชั้นปีที่สี่นี่ว่าให้มันอยู่ในฟีซาบีลิลละห์ให้ได้นี่แหละครับที่มันหนักใจเพราะฉะนั้นก็ขอฝากสองหะดีษนี้ให้กับทุกคนช่วยไปคิดช่วยไปไตร่ตรองแล้วก็มาประยุกต์ใช้ให้กับชีวิตตัวเองนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์